Who that's Pokemon มันก็คือพิกาจูอีกแล้วนั่นแหละ เอาละครับผมอยู่กับผมฟรองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ mod กับเดิมนะครับผมมา cobblemon นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราจับตรงน้องมาได้ตัวหนึ่งนะครับ ผมเป็นขอเรียกน้องตะขาบแล้วกันนะครับผมโอเค ก็อ่าแป๊บหนึ่งสักครู่พี่ลืมปุ่ม <laughs> อันนี้ครับผมก็เชนทริสคอตนะอ่านชื่อถูกเปล่าไม่รู้นะครับผมน้องเป็นเพศเมียนะครับผมตอนนี้น้องน่าจะเวลสูงที่สุดในทีมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตบนะครับผมโอเคอ่าขอดู skill หน่อยว่ามีอะไรบ้างว้าวมี Slash ที่เป็นปกติด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มธาตุ Witch ไปตัดนะครับเป็นธาตุอ่าธาตุอะไรวะลืมชื่อไปแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็พี่ได้มาอาศัยอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับผมเป็นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็มีกล่องค่อนข้างเยอะเลยโอเคก็เก็บของไว้ตรงไหนบ้างเนี่ยอ่ะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอา pokemon ไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปจับ pokemon เพิ่มในวันนี้นะครับ ซึ่งเอ้า pokemon ในตำนานนี้น่าจะยังหาไม่เจอนะครับผมผมต้องรอพักหนึ่งอะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปหา pokemon ปกติโปเกบอลปกติด้วยนะครับผมในตรงนี้มันจับได้เฉพาะแค่บางตัวนะโอเคปะไปกันดีกว่าเพื่อความชัวร์นะผมเดี๋ยวเอาเตรียมไปด้วยสักอันหนึ่งอ้าวขุดไม่ได้จบละหลังบ้านไม่ได้มาดูเลยอืมอ่าเราตรงนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะแป๊บนึงเราอยู่แถวนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปทางไหนดีเราจะไปทางทะเลมั่งดีกว่าเดี๋ยวเราไปปู pokemon ทะเลมั่งนะครับว่ามีอะไรบ้างปะฝั่งนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะพุ่งตรงไปเลยปะพี่น้องหินนี่ตัวอะไรอะนักชูไม่คุ้นชื่อเลยแล้วน้องไปก้อนกลมเหมือนก้อนหินอะเออไม่อะไรตัวอะไรมันคืออะไรนะวักอ่านไม่ทันเวอร์รูมตัวอะไรแล้วนั่นนะมาถึงขอบแล้วมีสเน็กสเน็กด้วย
Five minutes later.
อ้าวจับ pokemon ในน้ำครับทุกท่านเดี๋ยวตายก่อนเนี่ยโอ้ขึ้นมาก่อนจับได้ปะไม่จับกันมาน้ำลำบากจัง โอ้โหขอคิวไว้ยี่สิบเลยครับท่าน เราต้องได้เราต้องได้เว้ย รอลุ้นไม่ได้อ่ะมันอยู่ในน้ำ อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม โอ้ยได้แล้ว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 โอ้โหตัวเมียอีกแล้วเฮ้ยตัวเมียทั้งทีมเลยอ่ะไม่ดีแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นบกกันดีกว่า หอยคิงนี้น่าจะใช้เลเวลสูงนะครับผมในการ อ่าอัพเลเวลอีโวขึ้นไปเป็นอ่า เกราดอสนะครับผม ลืมชื่อลืมชื่อ เพราะว่าการลังสวยมากไปเดี๋ยวเราไปขึ้นบกกันดีกว่า ไม่มีตัวใหญ่กว่านี้เลย ตัวใหญ่เวลแหละ เวลสิบห้าแต่เราจับเวลยี่สิบมานะเกมนี้นี่มันมีแบบอ่า pokemon skill ที่มันสามารถว่ายน้ำไปกับเราแต่มันแบบเราขี่หลังมันไป จะดีมากเลยนะถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นลาปาสใช่ไหมที่สามารถใช้ skill ว่ายน้ำกับเราได้ อ่า นี่ดูซิ เมกามอฟ อ่า skill skill นี่เราเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็ เวลนี่เอ้ยอีโวได้นี่อ้าวอีโวได้แล้ว อ้าวได้เกรดไวขึ้น อ้าวได้แล้วดิ ขอสักครู่ครับผมพี่ค่อนข้างลืมปุ่มตัว N นะตัว M โปรแกรมไอ้นี่ นี่ไงเกรดอยครับผมเป็น ร้อยยี่สิบนะครับผม สกง skill เปลี่ยนได้นะครับผมเป็น อาบิชนี่เอาเป็นทริสตาเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ เปลี่ยนไอ้นี่เลยว่ะ เป็น Ice Fang แล้วก็ skill ก็ นี่แล้วกัน Green โอเคปะอ่านชื่อผิดถูกพี่ขออภัยนะครับผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะ ตรงนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวกดอีกอะชอบลืมลงปุ่มลงปุ่ม ขอโทษ นี่บอกตรงนี้คือโซนน้ำหมดเลยกัน ไอ้ไอ้นี่มันไม่โหลดให้ปกติมันจะโหลดให้นะ อ๋อภาพมันไม่โหลดเลยอะทุกท่านเลย ปะเดี๋ยว หาทางบกหาบกขึ้นก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้ที่ไหนแล้วเนี่ย มันเหมือนภูเขาไฟเลยอะเราเข้าไปก็จะตายไหม เหมือนจะตายเลยอะ เปล่าวะไม่รู้อะเฮ้ยตัวอะไร โป น้อง ฮิปโป ฮิปโปพอสตออะไรไม่รู้อ่านถูกผิด อ่าน่าจะอ่านถูก หรือไม่อ่านผิด ไปเรื่อย อันนี้ก็ไกลน้องจระเข้น้อย อ่าเราไปขึ้นที่สูงดีกว่านะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้เห็น pokemon จำนานในคลิปนี้ไหมนะครับ ไม่รู้ว่าเงื่อนไขการเกิดมันคือยังไงนะครับผมเหมือนแรนดอมเกิดหรือต้องทำอีเวนต์ให้มันเกิดนะครับ สำหรับ pokemon ในตำนานนะนะ ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้คงต้องต้องใส่ต้องหา pickaxe อะไรมาแล้วนั่นแหละเออเดี๋ยวหาทางขึ้นใหม่ดีกว่า
Two thousand years later.
อ้าวเจอหมู่บ้านว่ะทุกท่าน ไม่มีเนียสด้วย เอ็ม วี ซี เกมนี้เทรดอะไรได้ของเหมือนเดิมอะเนาะ มีค่าด้วยเหมือนเราทุบไอเทมอะไรไม่ได้เลยอะเพราะเราเปิดเพจฟูป่ะ ไม่เกี่ยวมั้ง เกี่ยวปะวะ อ๋อ อ๋อไม่เทรด ไม่เทรดก็ไม่ต้องเอา ไม่มีอูชด้วยเหมือนเราจะเข้าในโหมดของ โซนของปกติแล้วนะ เมื่อกี้เห็นเนียสกับใครวะ ดูว่าแบบ ตัวแก๊สพิษนะครับผม ชื่ออะไรอะ คอฟฟิงนะครับ นี่ตัวแปลกสุดตั้งแต่เดินมาแล้วเนี่ยพี่เดินมาตั้งแต่ ตรงไหนก็ไม่รู้ว่าดูดิเดินยาวมาเลยนะครับผม มันออกเขตเมืองใหญ่ละ เอ้ยไอตัวอะไรวะนะ ไอตัว pokemon มา อาจจะไม่ผิด ไปเราไปกันต่อดีกว่าครับผมก็ ในโซนนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ มีแต่ตัวเดิมๆมันเลยอ่ะ เบอรี่เอา pokemon เกิดค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะนะครับผมในช่วงนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ใส่เยอะไปมั้ง เฮ้ยแล้วทำไมเขาสวยมืดวะ ฟ้ามืดฝนจะตกเหรอ ตัวดีอ่ะ เอ้ย ไอ้น้องร่างแรกของเรานี่ว่าเดี๋ยวนี้ เนี่ยตัวเดียวกันเลยครับผมแต่เป็น ร่างแรกนะ ซึ่งร่างของน้องเราพัฒนาที่น่าจะสูงสุดแล้วมั้ง ใช่ป่ะ ใช่น่าจะสูงสุดละ มันท้องฟ้ามืดวะ แปลก แต่จริง ท้องฟ้าเปลี่ยนสีวะทุกท่าน อาจจะมีปรากฏการณ์อะไรบางอย่าง เกิดขึ้นก็เป็นได้ โอ้ คือตอนนี้เราเดินมาไกลออกเมืองมาเยอะมากแล้วอ่ะ ยังบัตเตอร์อะไรเลย อันนี้ปฏิพีระมิดปะเนี่ยถ้าไปเจอเราคงต้องตรงไปก่อนแล้วกัน ต้องโปรยอะ ฝนตกนี่หว่าทุกท่าน อ๋อพี่ปิดไอ้นี่ไว้มันเลยมันดูเหมือนฝนไม่ตกนะ โอเค เฮ้ยมันร่างอีวูอีกน้องของเราของเรานี่ว่า เฮ้ยไม่ใช่ อ้าวก็จัดไปดิ five เอาท็อปพิชกลับไปก่อนแล้วกัน อืม เจ็บอยู่ อ้าว ชิลเลยโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับผม เอ่อปุ๊บ อืม โอเค บัฟตัวเองเว้ยโอ้ ไม่ได้บัฟเว้ย มันตี <laughs> เออ ลองดูท่านี้สิ ถ้าผิดเหรอ อืม บัฟ โอเค มา ถึง turn เราแล้วก็เป็นเฟรมวิลลองเผาดูสิ อุ้ยแรงอยู่ครับ อุ้ยน้องก็แอคแท็กขึ้นเหมือนกัน กัดแม่งเลย เรียบร้อยครับ นายวิน โอเค ขอบคุณมาก เราไม่ได้มี potion เอาเลือดมาเลยอะ ไปก่อนก่อนน้อง ให้น้องตามมาด้วยดีกว่าโอ้ ท่านเห็นไหมมันมีไอคอนแดงๆโผล่ คืออะไรวะ เฮ้ยนกเหล็กไอตัวนี้ดีไอตัวนี้เก่งเก่งเก่ง เฮ้ยเมื่อกี้ไอคอนแดงๆคืออะไรอะทุกท่าน จับก่อนเลย ตัวนี้เก็บเอาไว้ครับผมเอาไว้หาที่หลังขี้เกียจหาที่หลัง นั่นแน่ แล้วคิดว่าจะให้เลย เฮ้ยอย่าเพิ่งไป โอ้ยสามหกเลยวะ ไอ้นี่เหมือนจะไปท่ามังกรนะ ถ้าท่ามังกรต้องใช้โปเกบอลอะไรจับปะ เอาอันลองอันนี้ดู อืม แล้วเมื่อกี้ไอคอนแดงๆขึ้นจอหมายความว่าไงวะทุกท่าน แล้ว pokemon ปกติเราไม่มีเลยกันเรื่องของเรื่อง นี่มันยังขึ้นอยู่เลย จับเรื่อยๆดิจัดไป ไม่ได้ก็ไม่เอาไม่เป็นไร ไหนขอดูสิ อ๋อเนี่ยมีใช่ปะมันมีไอคอนแดงๆจุด ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม เนี่ยไอคอนแดงๆมันอยู่แถวเนี้ยทุกท่านหมายความว่าไงวะ น่าสนใจ ในถ้ำเหรอ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แล้วไอ้ตัวนี้อยู่ทุกท่าน <laughs> ไอ้แดงๆคือไอ้ตัวนี้เหรอ เหมือนจะไม่ใช่ยังไงไม่รู้เลยทุกท่าน น้องก็ดื้อไม่ยอมจับด้วย อ้าวฟ้าผ่าแล้ว ลองใช้ลูกอื่นไหมอ่าไอ้ลูกพวกนี้มันอย่างละหนึ่งอะดิอ่ะขอจับอีกลูกหนึ่งโปเกบอลเราจะหมดละ ทำไมท้องฟ้าเป็นงี้อะ ไอ้ตรงนู้นก็มีสีแดงว่ะทุกท่านไปดูทางนู้นกัน นี่ตรงนี้ มอนปกติเหรอ ไม่นะ ถ้ามอนปกติมันจะขึ้นไปอีกสีนึง อ่ะเดี๋ยวลองขออนุญาตตีน้อง แค่ตกใจแล้วตกใจคิดว่า pokemon อะไร ยังไม่เจอผมยังไม่รู้ความหมายของมัน ทำไมถึงเป็นไอคอนสีแดงขึ้นน่าแบบมันขึ้นฝั่งนู้นนะทุกท่าน ไม่ขอว่า สัตว์ปกติเหรอ ถ้าเป็นเกมปกติมันจะเป็นพวกผีคอยมาตีเราอะนะ อะไรอะ แกะมาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ยน้องมาอยู่ทะเลทรายได้ไง จากตรงนี้ขอตัดนะเพราะมันไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านดีกว่า เอาละเรากลับมาบ้านแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวกลับมาหาของก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวจะ เอาน้องไปเก็บที่ pokemon เซ็นเตอร์ด้วยอันนี้ไงนี่ น้องตัวนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ขออนุญาตเก็บ ตัวนี้เราเก็บใช้งานอยู่โอเคสามตัวหลักนะครับยังเหลืออีกสามตัวหลักที่เรายังไม่ได้ โอเคไปหาต่อครับผม ตอนนี้ผมเล็งไว้ไม่กี่ธาตุนะครับผมสำหรับธาตุพืชเนาะซึ่งพี่ยังไม่ชัวร์เรื่องตัวนะครับว่าจะเอาตัวอะไร นะครับก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆถ้าเจอถูกใจก็เอาตัวนั้นแหละนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเรามาหามอนในโซนของโซนปกติเราดีกว่านะครับพอไปหลังๆแล้วมันมอนไม่ค่อย หลากหลายนะครับจะเจอแต่ตัวซ้ำๆเดิมๆกันเลย แต่น่าจะเจอตัวแปลกๆสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาหาในนี้แล้วกัน โอเคไป ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ที่โซน pokemon ปะ อ๋อที่ซ่อมกับที่ไอ้นี่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปทางนู้นก่อนเมื่อกี้เห็นทำแบบ อืม ไม่มีใครให้ battle เลยอ่ะ ไอ้แบบค้างคาวเวลอะไรเนี่ย ยี่สิบสอง เฮ้ยชิบตกใจ หันตูดนั่นซะด้วย โอ้โซลาวาครับทุกท่าน โอ้โห มันน่ามี pokemon เกิดในนี้นะพาดลาวา ก็แย่ละ เออเหมือนจะมีแค่กล่องเนาะ มี potion แล้วก็อะไรอ่ะ เอ่ออะไรมีเท่าหินสักอย่างโอ้ achievement ทั้งนั้นเลย โอเค มีตังค์นะครับเดี๋ยวไม่รู้ไปซื้อของที่ไหนอะดิ ทางนู้นเหมือนจะไปได้เลยไปได้ปะ เราตกลาวาเยอะไม่ดีนะครับ โอ้ นี่คืออะไรอะทุกท่าน เหมือนจะไม่ได้เลย ขึ้นไปไม่ได้ด้วยอ่ะไอ้พวกที่คนที่ขุดเนี่ยพี่อันนี้ไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นเพราะพี่ปรับโหมดผิดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ขุดเลยไม่ได้เลยอ่ะเวลาของมันก็จะไม่ drop อ่ะ ไปเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า โซนนี้มันน่ามี pokemon เกิดจริงๆนะครับผม pokemon ธาตุไฟ หรือมันจุดเกิดจุดเกิด pokemon เทพวะ ไม่ใช่หรอมั้ง นั่นอะไรอ่ะไม่รู้วะ <laughs> ไปเราไปกันดีกว่า ขอธาตุพืชดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปหาโซนธาตุอ่าทาง forest ดีกว่า ทางนี้ไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่จะเป็น pokemon ธาตุไฟซะมากกว่า นี่อะไรอ่ะ อ๋อปรับเอาออกมา มีเรียบใส่แย่ปรับเอา ก็ forest อยู่ทางนี้นะครับผม โซนนี้เราก็ต้องหันหน้าไปทางนี้มา อ่าถูกด้วยปะ ทางนี้พาไปไหน พาไปตาย <laughs> อืมน่าจะเป็นเครื่องร่อนแหละตรงนี้ ไอ้โลโก้สีแดงขึ้นอยู่แล้วทุกท่าน อ๋อ มั่นใจแล้วมันน่าจะเป็นสัตว์ปกตินะครับในเกม เริ่มมั่นใจแล้ว อืม พอตีตายก็จะได้ของปกติมา เนี่ยยังขึ้นอยู่ เป็นไข่ ไม้นี่ขุดไปได้จริงนะนะ โหมดมันมันบั๊กไปแล้วเพราะพี่ลองปรับโหมดคืนแล้วมันก็ยังไม่หาย มีแกะ ตัวอะไรอะ พี่น้องตัวอะไรอะตัวอะไร เอาไปไหนแล้ววะโอ้ มันไม่ใช่ตัวนี้ดิ น้องมันสีแดงเมื่อกี้เนี้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ตุยไหมเนี่ยขึ้นดีวะ ตุยแน่ถ้าขึ้นผิดทาง ไหนๆก็ไหนแล้วขอขี้โกงหน่อยแล้วกันโอเคขออยากขี้โกงครับผมก็ เอาพี่แจ็คมาละจะได้สะดวกต่อการ ไปต่อนะครับผมไอ้อันนี้เอ้าแจ็คมาได้ไงวะ ว่าเสก pickaxe อย่างเดียว ไม่เป็นไร ไอ้น้องหัวแดงนั้นไปได้แล้ววะ นี่เราไม่ได้กินครับทิ้งได้เลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยให้ดูหน่อยน้องเป็นใครอะ ทำไมน้องวิ่งตะขอบอะเฮ้ยสิบห้า น้องน่ารักว่ะ <laughs> จับเลยอันนี้ขอจับไว้สะสมนะครับผม ไหนขอชื่อน้องคือใคร มาอยู่กับพี่เถอะ เฮ้ยมาอยู่กับพี่ โอ้ยน้อง มาอยู่กับพี่เถอะจ้า พี่เลี้ยงดี โอ้น้อง อ่ะอีกรุ่นหนึ่งถ้าไม่ได้พี่ก็ไม่เอาละอ่ะ ถือว่า pokemon ไม่เลือกเราครับผม โอเค pokemon ไม่เลือกเรานะไม่เป็นไรเพราะไงเราไม่ได้จับเป็นเอาเมนอยู่แล้วฮะ นี่น้องมีแต่น้องตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเลย น้องหัวไชเท้า เออว่ะถ้าเราเอาไอ้นี่ไปขุดแล้วมันจะคาบไม้ได้ไหมอ่ะไหนลองดูสิ อ้าวเรามีวัวมาได้ไงเนี่ย ไม่ได้เหมือนกันวะ ไม่เป็นไรครับ มีวัวมีแกะ โอ้
Five minutes later.
ไม่น้องตัวอะไรอ่ะ นิคิดไม่เคยเห็นเลยฮะ จิ้งจอกอะครับ นี่น่ารักว่ะ อุ้ยซีดเลย <laughs> ซีดเลยไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ถูกใจเต็มที่ แต่จำอะไรมากว่า น้องน่าจะเดินแถวนี้แล้วมันไปนะ คือไปบ่นสิครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เราจะออกโซนป่าแล้วจะไปโซนหินแล้ว นี่อะไร อืมโอเค เอ๊ะมาจากไหนอะพี่ อ๋อมีเตียงครับผมเราจะไม่นอนนะ เพราะว่าเอ้ยโอ้โห ว้าว โอเค อ้าวไอ้นี่เอาทิ้งแล้วกันเพราะพี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวถ้าจำเป็นแล้วค่อยมา
Two thousand years later.
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะเหล็กหลังหนึ่ง หมู่บ้านนี้ไม่รู้ของใครอ่ะแต่เป็นของข้าพเจ้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ของทั้งหมดก็คือของของเราแล้วตอนนี้ ไอ้นกตัวนี้อีกแล้ว เหมือนจะหมดแล้วนะตรงนี้เหมือนจะเป็นจุดออกไอ้ หน้าบ้านด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรปะ ไปหา pokemon ที่เราต้องการต่อดีกว่าทุกท่านนี่ตัวอะไรอ่ะ นี่น่ารักปะ จะเอตัวเองเฮ้ย เฮ้ย โพโพอะไรอะโพนิต้า เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอะเฮ้ยสวยอะ ไปอยู่กับพี่ไหมน้องห้าลูกครับผม ถ้าน้องไปอยู่ด้วย ต้องดูก่อนว่ามี pokemon ที่ จับเฉพาะไหม อัลตราบอลนี้จับตัวอะไรเอ่ย ขอลองหน่อย เฮ้ย จะเอาม้า ไม่เอาแกะ มาอยู่กับพี่เถอะสองลูกครับ อันนี้คือใช้ pokemon ลูกไหนจับผิดพลาดที่พี่ขอขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่า พี่ลืมนะครับว่าบางลูกนี่มันจับธาตุอะไรบ้างถ้าจำผิดไอ้ก้อนฟ้าเนี่ยจับธาตุน้ำนะ ก้อนนี้ไม่ได้ชัวร์เหมือนกันอันนี้ปกติเลยอ้าวมาอยู่กับพี่แล้วขอบคุณครับ ไหนขอดูได้ นี่น้องสวยมาก โพนิต้าชื่อชื่อไพเราะอยู่แล้วด้วยพี่ขอเรียกน้องโพนิต้าเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ว้าว อ่าถ้าจะออกมาเดินด้วยเราต้องเป็นตัวแรกใช่ไหม อ่าเรียบร้อย แล้วก็ R ป่ะ ไม่ใช่ละ ทำไมเป็นเธออ่ะ ก็รู้แหละว่าเป็นเมน ทำไมเป็นเธออ่ะ ไม่เป็นไร ไปไปกันต่อครับผมเราได้ ตัวสะสมมาตัวหนึ่งแล้ว น้องโพนิต้านะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาตัว test damage ก่อนว่าน้องเก่งขนาดไหน อย่างเช่นพวกนกตัวนี้เวลสิบหก ขอเวลพอๆกันได้ไหม เฮ้ยทุกท่านโอ้ อ้าวแต่ผมก็มาท่าถิ่นแล้วครับเอาตัวนี้แหละ ตัวนี้ดีตัวนี้ดี ผมไม่คิดว่าจะเจอที่นี่ ผมยี่สิบห้าด้วยครับ อ่าสวิชเปลี่ยนตัวขอลองน้องโพนิต้าหน่อย อุ้ยโอ้โห เอาเป็นแฟนตาซีวินแล้วกันอ่านถูกป่าวอ่านไม่ได้ อุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ เราก็เช่นกัน อ่า Agility เหรอ บัฟนะไม่เป็นไร งั้น skill ต่อไปก็คงต้องเป็นเพนส์บีมอ่ะไหนดูสิ อุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เอาละได้เวลา จับแล้วครับ เฮ้ยเอาอันนี้จับดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นธาตุหินมั้ง อันนี้มั่วนะ อ้าวลูกเดี๋ยวได้ขอบคุณครับโอเคเราได้ธาตุหินครับผมแต่ไม่ใช่แต่ไม่ได้ธาตุไม้นะครับผมโอเค ก็ไหนดูซิสแต็ก ว้าว โอเค เราได้อองนิกซ์มานะครับผมพี่หินเรา โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าคงต้องไปหาตัว ธาตุไม้จริงๆนะครับผมพี่อยากได้ตัวเมนแต่ละธาตุมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เจอตัวหายากแล้วไหมครับทุกท่านทำไมมันเกิดแบบนี้วะ เฮ้ยน้องสายดม โอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว ไปละ